สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะมื้อนี้กระแตน้อยจะพามาเฮ็ดไก่อบฟางพี่น้อง ได้ไก่มาตัวหนึ่งประมาณโล ประมาณโลปลายพี่น้อง อืม นี่กระแตน้อยเตรียม เตรียมจะเอาไปตั้ง ไปตั้งเพื่อจะเอาไก่ซุบลงไป มีใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่หัวสิงไค เตรียมไว้อ่ะ มาเบิ่ง วิธีการปรุงพี่น้องจักเล็กจักน้อยเนาะ กระแตน้อยก็เคยเฮ็ดไปแล้วล่ะ แต่แต่โดนแล้วอืมใส่เกลือ ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอมจักหน่อย แล้วก็มี หัวสิงไค ตามด้วยกระเทียม กระแตน้อยใส่กระเทียมหน่อย อิหยังนี่พริกไทย <laughs> พริกไทยพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่พริกแกงพร้อม เพิ่มความหอม แล้วก็เป็น ซอสฝาเขียว ใส่ลงไป อันนี้ซอสหอยพี่น้อง ประมาณสองช้อน แล้วก็ ใส่ ผงนัวลงไป ผงชูรสพี่น้อง อืม คลุกให้เข้ากัน เรียบร้อย ใส่หน่อย เอาถุงจุบมือกัน นี่ เอาลงไปหมัก อืม กลิ่นหอมแล้วพี่น้อง ยัด กลิ่นหอม หอมพริกแกง อ่า หมักไว้ อ่า
เฮ็ดน้ำจิ้มครับผม
ต่อไปเทน้ำจิ้ม
อืมครับ
เอากระเทียม กระแตน้อยใส่กระเทียมโทนดอง เพราะว่าหยังกระเทียมใหญ่เบิดพี่น้อง ตำ ตามด้วยรากหอมผักชี แล้วก็พริกสด อ่ะ ละเอียดแน่แล้วพี่น้อง ตำจนเป็นน้ำ เรียบร้อย ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อน สอง ใส่น้ำปลา ประมาณ แต่น้อยกะเอาประมาณห้าช้อน น้ำมะขามเปียก สอง สาม สี่ ห้าช้อนคือกันพี่น้อง ก็ใส่ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บมันว่านี่ จะใส่น้ำตาล สองช้อน พอประมาณ เอาแบบเปรี้ยวหวาน ใส่ หอมชีลงไป อืม ก็จะหน่อยเอา มะนาวมาใส่พร้อม อืม กลิ่นหอมแล้ว อ่า เรียบร้อย อ่า สูตรใหม่ๆเห็นว่า สุกดีพี่น้อง สุกดี นี่ ทางนี้ อืม ปีกยังใหม่จังหน่อยอยู่พี่น้อง อ่า ไก่อบฟางเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เหลืองๆกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด สองถ้วยคือเก่า อ่า ไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่มื้อนี้กระแตน้อยได้ไก่อบฟางมาพี่น้อง ไก่อบฟางหรือว่าไก่อบปี๊บไก่อบฟางเนาะ
โอปิบ <laughs>
<laughs> ใส่เทิงฟางใส่ใส่เทิงปี๊บนี่ได้ผักสลัดแล้วก็ผักโหระพามากินกับ ได้น้ำจิ้มสองถ้วยของกระแตน้อยเป็นน้ำจิ้มใส่พริกเผา ของบ่าวกำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มีหอมมาพร้อมได้หอมชีสะระแหน่ อ่ะก่อนอื่นกระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อย ถ้าผิดพลาดจั่งใดกระแตน้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเลยค่ะ มา มากินนำกันค่ะ
อ่ะมีน้ำต้มมานำอยู่นะครับมื้อนี้อ่ะน้ำน้ำน้ำอยู่ก้นนะครับบ่แม่นน้ำต้มน้ำอยู่ก้นครับ
อืม
<laughs> น้ำอยู่ก้นน้ำซุปมันนะครับอืมเป็นน้ำซุปเนาะครับเนาะ
น้ำซุป <laughs> นี่ เอาออกก่อน ผัก เอาออกอีกที
อ่ะเอออ่ะ
อ้าวลุยเลยได้บาดนี่
อ่ะ
กระแตน้อย
มาครับจะแซ่บนำกันครับมื้อนี้
กระแตน้อยเอาก่อนเลยอือ
อ่ะมาขอสิจีกให้มา <laughs>
อ้าว
อ่ะขอสิจีกให้
ฉีกให้แหน่ <laughs>
นะครับอุ้ยคุณอ้าวอ้าวอืมมันก็สิอยากนี่ครับอุ้ยคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับเนาะนี่ครับนี่โอ้ย
จั่งใดก็รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ อืมนี่
อืม โอ้
โอ้ผมมากเลยนะครับนี่ อืม
กลิ่นหอมใส่
โอ้ยครับเหลืองๆครับอืม
ใส่ใบบักกูดพี่น้อง
อืมนี่ครับ
กลิ่นหอมหอม
อ้าวครับอันนี้
อืมคุยแจ่ว แจ่วพริกเผานี่จะอูรั่วอยู่พี่น้อง
มาครับอันนี้แซ่บๆนำกันอืม
แซ่บเนาะแซ่บบ่
อืมแซ่บ
ฝีมือ <laughs>
โดนแหละครับบ่ได้กินแต่กินแต่หนึ่งนะครับ
ส่วนมากเฮ็ดแต่นึ่งอืมอืมโอ้
อือฮึ
อืม
อืมครับ
คือสิบ่ออกอะแมงมี่ก็มากวนเนี่ยอืมอากาศร้อนมาแมงมี่ก็มาเริ่มมากวนพี่น้อง
โอ้ บ่รู้แหล้วครับ
เอาเข้านำมึง เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง อื้อหือ ตรงปีก สูตรใหม่ๆคัก บ่าวกำให้ทางเนื้อคือบ่เอากระแตน้อยมักแห้งพี่น้องเอ้ย อืม
มาเห็นบนเนื้อได้ครับ ตัวนี้แหละครับของแท้
แบบว่ามันติดกระดูกนะพี่น้อง อืม อืมมันมีเสียงจักจั่นฮ้องพร้อมเลย มันแดดเนาะ
อืม ฝนตกแล้วก็แดดแล้วครับ
เมื่อวานนี่ฝนตก
ร้อน
อื้อ
มื้อนี้ร้อนครับ มันก็เป็นครึมๆอยู่ก็ฝนสิตกอยู่ครับมื้อนี้ ย้านเวลาเก่าอยู่ครับยามมื้อแลงสิตก
ฝนตกช่วงช่วงแลงเนาะ เพราะว่ากระแตน้อยถ่ายในช่วงเช้า ฝนฝนจะมาตกช่วงแลง บ่แม่นเช้าดอกช่วงเที่ยงเที่ยงพี่น้อง อืม
เขาอุ้ยขาเดียวคุณนะครับ สุกพอดีครับแต่ข้างนอกมันจะไหม้จักหน่อยอยู่ครับ
อืม อืม แซ่บ มันหวาน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตัวของกระแตน้อย ออกรสหวานหวานจักหน่อย
ก็บ่สดบ่
เพราะว่าใส่พริกเผา น้ำต้มบ่
ก็บ่สดอืม
อือ เอาไว้ให้ละ
นี่ครับอืม
อืม อืม
ตรงนี้เนาะครับเนาะ
อาหารก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่างอยู่เนาะ อืม อืม สูตรใหม่ๆ อืม อืม ฝนตกมดแดงลง
เด็กก็อยู่ใต้ห่มม่วงนะครับมัน ฝนบ่ตกมื้อนี้เอาใต้ห่มม่วงนะครับเนาะ เมื่อใดฝนตกก็อยู่ในกระต๊อบนะครับ
อืม เอาแบบนี้เลย
ผมย่านเต้นบ่สุกครับขนเฟืองใส่ขนเฟืองใส่ไหม้ครับ
ดีนะบ่ไหม้ก่อนสุกพี่น้อง <laughs>
ไหม้แต่ข้างในมันสิสุกพอดีเลยครับ
มื้อนี้กระแตน้อยลอง ลองตั้งกล้องใหม่เด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกในใต้คลิปแหน่เด้อค่ะ <laughs> ลองตั้งแบบใหม่เบิ่งจะเป็นจั่งใด อือ หนังแบบเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเหลืองหรือไปทางไหม้ <laughs>
หอมพริกไทยดีเนาะ
พริกไทยกับใบมะกรูดเนาะ
อืม
แต่อันนี้อยากออกหอมหอมหอมใบมะกรูด
จะหน่อย
อืม ไก่เพิ่นเริ่มลงมากวน
นี่ ตัวมันสิใหม่กับตัวนี้ครับ อ่าแต่ว่า ตัวนี้แต่น้อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ผมมักครับตัวนี้
ไป
ตัว
ซื้อหยังก็ซื้อปิ้งไก่ <laughs> ไปซื้อปิ้งไก่เอาตั้งแต่ปีก แม่ค้าบ่มีปีกบ่ ปีกเบิด กระแตน้อยบ่กินดอก <laughs> อืม
นี่ครับ เนื้อขาวๆเลยครับ
อืม ผักสลัดที่กระแตน้อยเอามากิน เป็น กินอกพี่น้อง กินอก แล้วก็ มันเป็น ผักกาดหอม เพิ่นว่าผักสลัดสายพันธุ์หยังแหน่เพิ่นว่า กระแตน้อยก็ เว้ารวมรวมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผักกาดกรอบมันก็ผักกาดกรอบนะวะ มันเอิ้น เอิ้นได้หลายอย่างพี่น้อง เป็นใดทางนั้นได้ซดน้ำ
โอ้ย โอ้ย น้ำต้มครับโอ้ย เข้มข้นดีนะครับ น้ำนัวมันอยู่นี่แหล้วครับ พอเราตั้งใส่กวดนะครับมันไหลลงไปหม้องที่เรารองไว้ครับที่เอารองไว้นะครับ
ใส่แน่ถาด อืม ใส่ข้าวนำ เพิ่นว่าอิหยังก็กัน กันร้อนท้อง
โอ้ตัวนี้ นี่ครับโอ้ยเนื้อครับ เนื้อล้วนๆนะครับ แต่ว่าว่าตัวนี้เนื้อที่
อืม อืม เอาอีกบ่ผัก
มีอยู่มีอยู่
อืม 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 ใบไม้ <laughs> ใบไม้ตก
ถ้าลมมาเนี่ยผมม่วงล้วนนะครับ
พามานั่งกินอยู่ใต้ร่มม่วง <laughs>
บักม่วงปีนี้ สุกบ่ค่อยดีครับหนักแม่งหลายครับ
หน่วยบ่งาม หน่วยดิบนี่จะหน่วยงาม แต่ว่าสุกมานี่ มันยังแมง อืม มัน มือถูกน้ำแฮ่งมัน อืม ไก่มากินมะม่วง มะม่วงสุก ปีนี้เสียดายมะม่วงเป็นบ่หลายพี่น้อง
ทุกปีก็ กระแตน้อยเลยเฮ็ดหมูม่วงแผ่นนะครับ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเลยครับบ่มีบักม่วงม่วงมันเป็นบ่ค่อยหลาย
เฮ็ดบักม่วงแผ่นก็ ยายพี่ยายน้องเนาะ มันก็เฮ็ด ปีนี้แนมไปต้นใดก็บ่มี มีอึดแหน่อยู่
โอ้
นี่แม่แม่นี่แม่
จะบอกว่า
<laughs> แม่ค่ะเอาแต่พี่
ว่า นี่ครับ ใส่ข้าวน้ำจิ้ม
มักแบบว่ารสชาติพอดีเลย อืม เอาเครื่อง เครื่องสมุนไพรเน้นๆพี่น้อง
โอ้ สดแจ่วเขาดูๆกับเผ็ดอยู่ตัวครับเนี่ย
อื้อหือ เผ็ดๆเลยงวดนี้
เห็น มาจากน้ำหูน้ำตาแล้วครับบอก
บ่ว่าแต่เจ้ากินอันนี้ มันจะออกร้อน โหระพา อืม อืม หอมชี เอ้า หอมชี คือบ่มียอดเลยพี่น้อง ยอดเอาไปใส่น้ำต้มบ่ อืม เอาปีกของมาก
อืม ไปกินมาเหงื่อแตกแล้วครับฮะนี่
ลืบออกนำ ลืบออกอิหยัง เก็บออกนำ <laughs>
นั่งที่แหลกเย็นๆนะครับ
มันไหม้ อืม ลมบ่พัด
อืม
นั่น เห็นบ่ลมบ่พัด ลมพัดแล้ว อืม อันดำดำเต็มมือ
ได้ปีกและแซ่บเลยเนาะ <laughs> ของมัก ขอพักนี่
เอ้า มักหมดบ่ หือ
อ่ะ ต่อไปให้ต่อตัวนี้ เปลี่ยนกัน
แต่น้อยก็ลืมเบิ่งนะพี่น้อง <laughs>
นี่ตัวมันแสบครับ กระโน่นกลน <laughs>
ไก่ตัวนี้โล โลกว่าเนาะ ประมาณ กว่าก็ประมาณกว่าสองสามขีดนี่ล่ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งนั่นน่าจะโลครึ่งอยู่
ไก่ซื้อเพิ่นมานะครับซื้อมาสองตัว เดี๋ยว
ไก่เจ้าของบ่มี
เพื่ออบไปเพื่อมันใหม่นะครับ <laughs> เพราะสิเดี๋ยวตัวใหม่อบเนาะครับเนาะก็พอดีเลยครับ ตัวนี้ก็ใหม่อยู่ดอกครับ
น้อยๆเนาะ อืม อืม ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเหียดคอครับ
มันเปื้อนเต็มไม้เต็มมือพี่น้อง
โอ้ยแน่นอนขนาดเลย เนี่ยเจ้า
หือ เอ้า
เนี่ย
พอแล้วบ่
โอ้ พอเลย
เดี๋ยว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  ไม่ให้ซดน้ำได้เด้อล่ะเบ้ย
เอาเอาเอาทีละเอาเอาเอ้ย ต้นลำแสบ
สดกันเผ็ดนะพี่น้องเนาะ
คนโอ้
อืม
โอ้ย เป็นจังได
เข้มข้นคัก
โอ้มื้อนี้ก็ไก่อบฟางอบปิดครับอบฟางทั้งฟางทั้งปิดแหล้วครับเนาะ โอ้ยแซ่บครับกับสูตรน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มก็เหลือหลายเติบอยู่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ